รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
ตรงนี้ลมเย็นดีจังเลยนะน้องเล็ก ว่าแต่ทำไมคุณลุงยังไม่มาสักทีนะ
นั่นสิพี่กุ๊กกิ๊กเล็กหิวน้ำแล้วด้วยนะ
อ้าว ได้ยินว่าหิวน้ำเหรอ ลุงเนี่ยไปเจอเรือตรงนั้นขายน้ำเลยซื้อมาฝากเราสองคนนะอ้าว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ที่เมืองโบราณเนี่ยทำให้เราได้บรรยากาศย้อนยุคจริงๆเลยนะคะทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนริมน้ำและเห็นสภาพบ้านเรือนและตลาดน้ำ
ทำไมเขาต้องสร้างบ้านอยู่ริมน้ำด้วยล่ะคะ
ก็พื้นที่ภาคกลางเนี่ยส่วนมากจะเป็นพื้นที่ราบลุ่ม แล้วก็เลยต้องอาศัยแม่น้ำอาศัยคลอง ทั้งทางเดินทางไปมาหาสู่กันแล้วก็เพื่อทำการเกษตรด้วยล่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วคูคลองในสมัยก่อนเปรียบเสมือนถนนถนนหนทางในสมัยนี้ใช่ไหมคะ
แล้วเรือก็เหมือนกับรถในสมัยนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพราะในสมัยก่อนเนี่ยเรือก็เป็นยานพาหนะที่สำคัญสำหรับคนไทยเด็กตัวเล็กๆอย่างหนูเล็กเนี่ย ต้องเริ่มหัดพายเรือแล้วก็เริ่มพายเป็นแล้วล่ะ
เล็กกับคุณแม่เคยไปเที่ยวที่สัตหีบเห็นเรือรบที่เป็นเหล็กก็ลอยน้ำได้เหมือนกันนะคะ
โอ้
อืมจริงสิคะเหล็กมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำแต่ทำไมเหล็กถึงลอยน้ำได้คะ
เออคำถามนี้คำถามดีว่าเหล็กทำไมถึงลอยน้ำได้อ้าวลุงจะอธิบายให้ฟังนะสังเกตดูนะ รูปร่างลักษณะเรือก็คล้ายๆกับขันน้ำอันนี้ใช่ไหมเมื่อเราเอาเหล็กเนี่ยมาแผ่เป็นแผ่นบางๆแล้วก็โค้งเป็นรูปเรือเนี่ยนะ ข้างในก็จะเว้าใช่ไหมแล้วก็มีช่องว่าง ที่เขาทำอย่างนี้เนี่ยก็เพื่อให้เรือมีพื้นที่ในการสัมผัสผิวน้ำมากขึ้น ก็จะช่วยลดแรงที่จะไปกระทำต่อผิวน้ำหรือเรียกง่ายๆว่าไปช่วยกระจายน้ำหนักของเรือ ขณะเดียวกันน้ำก็จะมีแรงผลักหรือแรงพยุงตัวที่ต้านกับแรงดึงดูดของโลกการเพิ่มพื้นที่สัมผัสกับน้ำทำให้แรงผลักมีมากขึ้นจนเอาชนะแรงดึงดูดของโลกได้อันนี้อากาศเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการมันจะลอยจากน้ำเสมอ เคยเห็นฟองอากาศที่อยู่ใต้ใต้น้ำไหมมันก็จะลอยขึ้นเพราะฉะนั้นอากาศที่อยู่ในบริเวณก้นเรือเนี่ยมันก็จะมีลักษณะ ดึงพยายามจะดึงให้เหนือน้ำขึ้นมามันก็เลยไม่จมน้ำด้วยไง
หมายความว่าเหล็กที่มีความหนาแน่นเท่ากัน ลักษณะเป็นแท่งเป็นก้อนจะจม ถ้ามีลักษณะเป็นแผ่นโค้งก็จะลอยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วล่ะลุงมีการทดลองสนุกสนุกมาให้ลองเล่นกันดูนะถ้าดินน้ำมันที่เป็นก้อนนี้ปล่อยลงไปในน้ำมันจะจมหรือมันจะลอยแล้วถ้าทำเป็นเรือ มันจะจมหรือมันจะลอย
คุณลุงคะดินน้ำมันลอยน้ำได้จริงด้วยค่ะแล้วคุณลุงมีการทดลองที่สนุกสนุกแบบนี้อีกไหมคะ
โอ้มีอีกเยอะเลยถ้าอยากจะทดลองลองดูซิว่าเข็มหมุดเนี่ยถ้าเอาไปลอยน้ำมันจะลอยหรือมันจะจมเอาไปทดลองแล้วมาบอกด้วยว่ามันจมหรือมันลอย
หนูว่ามันจะลอยค่ะ
อ้าวหนูว่าจมหรือมันลอย
ก็ว่ามันจะลอยนะคะ
อ้าวไปลองดูก็แล้วกันแล้วผลมาบอกด้วยก็แล้วกันนะ
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สำนักพิมพ์อมรินทร์คอมิก
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ